Ducati Diavel คือมอเตอร์ไซค์ที่สร้างความแตกต่างให้กับวงการไบค์สาย cruiser อย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความหรูหรา สไตล์สปอร์ต และพละกำลังดุดันในคราวเดียวกัน Diavel ไม่ใช่แค่รถที่ดูดีเพียงภายนอก แต่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความสะดวกสบายในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ Testastretta หัวใจแห่งความแรง Diavel ใช้เครื่องยนต์ Testastretta ดี วี ที ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ซีซี แบบ V Twin ระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถสปอร์ตของ Ducati โดยให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตรที่รอบต่ำทำให้ Diavel มีแรงบิดจัดจ้านตั้งแต่ต้นทาง และสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่กี่วินาทีให้ความรู้สึกเร้าใจแบบที่รถสปอร์ตระดับไฮเอนด์ต้องมี ขีดขีดขีด ดีไซน์ที่แตกต่างอย่างมีระดับ หนึ่งในจุดเด่นของ Ducati Diavel คือรูปลักษณ์ที่ดุดันแต่หรูหรา โครงสร้างรถเน้นความใหญ่โตแต่ยังคงความปราดเปรียว ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบเต็มระบบเส้นสายของ fairing และถังน้ำมันถูกออกแบบให้ลู่ลมและให้ภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง ตัวถังขนาดใหญ่พร้อมเบาะนั่งที่ต่ำ ทำให้การควบคุมรถสะดวกสบายทั้งสำหรับผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย ขีดขีดขีด เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Ducati Diavel มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เช่นระบบขับขี่ Riding Modes ที่มีให้เลือกทั้งสปอร์ต Touring และ Urban ซึ่งปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบควบคุมต่างๆ ได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ Ducati Traction Control ดี ที ซี Cornering เอ บี เอส Launch Control และระบบ Cruise Control ที่เพิ่มความมั่นใจและสะดวกในการเดินทางไกล ขีดขีดขีด ระบบกันสะเทือนและเบรกคุณภาพสูง Diavel มาพร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาดใหญ่และโช้คหลังเดี่ยวจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Öhlins ในรุ่น Diavel วี สี่ หรือ Diavel S ซึ่งสามารถปรับระดับได้เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและแน่นหนึบตามต้องการ ระบบเบรกใช้ของ Brembo พร้อมคาลิเปอร์แบบเรเดียลทำงานร่วมกับ เอ บี เอส ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ขีดขีดขีด ความสะดวกและความสบายในการใช้งานจริง แม้ Ducati Diavel จะเป็นรถที่ให้พละกำลังสูงและรูปลักษณ์ดุดัน แต่ยังคงความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เบาะนั่งกว้างนุ่มและมีความสูงต่ำทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกระดับความสูง นอกจากนี้ยังมีที่พักเท้าที่ปรับได้ ระบบกุญแจ keyless และหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Ducati Multimedia System ได้อีกด้วย ขีดขีดขีด เสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ เสียงของเครื่องยนต์ Ducati Diavel คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้หลายคนหลงใหล มันมีความกระหึ่มในแบบ V-Twin ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati พร้อมเสียงท่อที่ดิบและหนักแน่น โดยเฉพาะเมื่อปรับแต่งด้วยท่อแต่งจากแบรนด์เช่น Termignoni หรือ Akrapovic ยิ่งทำให้ตัวรถโดดเด่นและน่าหลงใหลยิ่งขึ้น ขีดขีดขีด สรุปพลังแฟชั่นและสมรรถนะในคันเดียว Ducati Diavel คือมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีพลังแรง รูปลักษณ์แตกต่างและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะทั้งสำหรับสายซิ่งและสายครุยเซอร์ที่อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองขี่เดินทางหรือขี่เพื่อความสนุก Diavel ก็สามารถตอบสนองได้อย่างไร้ที่ติ และที่สำคัญมันยังเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เป็นหนึ่งในไบค์ที่หากคุณได้สัมผัสแล้ว จะยากที่จะลืม